สวิตเซอร์แลนด์เมือง
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเราขับมาเรื่อยๆเราก็มาเจอนี่ภูเขาหินปูนที่แบบสวยเหมือนกันนะ อีกมุมหนึ่ง บริเวณเนี้ย จุดสกัดเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ทับประทุน
ค่ะทริปนี้เราจะไปชมหลากหลายลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็คาเฟ่สวยๆกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ต้นหูกวางนี่แบบสวยมาก คาเฟ่มาไม่ใช่บรรยากาศเขาแบบดีเลยนะ ที่นี่ค่ะไบค์แคมป์ค่ะเขาก็จะมีทั้งบ้านพักนะคะ แล้วก็ เป็นคาเฟ่ด้วยที่นี่ค่ะตองสอง Mountain Camp ค่ะ ที่หุบป่าตาดค่ะ ค่ะ วันนี้ Drive a life by PK นะคะ ก็พาทุกท่านมาที่นี่ค่ะหุบป่าตาดลานกางเต็นท์เยอะมากนะคะ แล้วก็บ้านพักก็เยอะค่ะ แต่ลานของเขากว้างมากเลยนะ ที่พักของเรา ที่พักของเรา ที่ได้ขึ้นชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะที่นี่คือบ้านชายเขาค่ะ ที่อำเภอลานสักค่ะนี้เขาขึ้นชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ซึ่งเขาก็จะเป็นแบบทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะ ซึ่งจุดนี้เขาก็จะทำเป็นมุมถ่ายภาพมุมสูงนะคะ ตรงนี้คือที่นี่เรียกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาแล้วนะคะ ค่ะ และนี่คือเป็นบริเวณคาเฟ่ของที่นี่เขานะคือไบค์แคมป์นะ ค่ะ วันนี้ Drive a life by PK นะคะ ก็พาทุกท่านมาที่นี่ค่ะหุบป่าตาดนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาพักกันที่นี่นะคะ บ้านภูผานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือ แนะนำสำหรับสายแคมป์เลยนะคะว่าตรงนี้คือ เป็นสายแคมปิ้งที่เขามีที่กางเต็นท์ลานกางเต็นท์เยอะมากนะคะ แล้วก็บ้านพักก็เยอะค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาก็คือเป็นช่วงเทศกาลก่อนที่จะปีใหม่นะคะ คนก็จะเยอะหน่อย แต่ลานของเขากว้างมากเลยนะ มีทั้งที่ลาน โล่งแล้วก็ ลานที่มีต้นไม้ แล้วก็นี่คือบรรยากาศคือบริเวณภายในของเขาบ้านภูผา ซึ่งเขาก็จะโอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนนะคะ ก็นี่คือบริเวณทั้งหมดของที่นี่ค่ะ บ้านพัก ที่นี่บ้านภูผา ซึ่งเราก็พักกันที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านไปที่นี่ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวของหุบป่าตาดเลยนะคะ ทั้ง ลานกางเต็นท์หลายหลายที่นะคะ แล้วก็คาเฟ่ต่างๆ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังมีชื่อเสียงแถวๆนี้คือตอนนี้คือหุบป่าตาดขึ้นชื่อว่า เป็นยอดฮิตเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปนะคะ ว่ามีที่ไหนมาบ้าง ก็ตามมาเลยค่ะ ค่ะและนี่คือเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่แนะนำเลยค่ะว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะที่นี่คือบ้านชายเขาค่ะ ตรงนี้จะอยู่บริเวณหุบป่าตาดนะคะ ที่อำเภอลานสักค่ะตรงนี้เขาขึ้นชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยซึ่งก็จะ เป็นแบบว่าบรรยากาศที่ว่าโอบล้อมไปด้วยหุบเขาอะค่ะ ก็โอบล้อมไปด้วยภูเขาเตี้ยๆมันก็จะเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะคะตรงนี้เขาจะเป็นแบบคาเฟ่นะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนมันก็จะเห็นเป็นวิวมุมสูงนะคะ ตามมาเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะซึ่งเขาก็จะเป็นแบบทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะทำแบบว่าแบบซุ้มให้เราได้ถ่ายรูปได้เห็นบรรยากาศมุมสูงกันเลยนะคะเห็นไหมคะตรงนู้น นี่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบน ค่ะด้านหลังเราเห็นไหมคะ ซึ่งจุดนี้เขาก็จะทำเป็นมุมถ่ายภาพมุมสูงนะคะเขาก็จะเห็นเป็นแท่ง ไม่ใช่ภูเขาหินปูนที่แบบว่าที่ไม่สูงมากก็เห็นด้านหลังเรา ค่ะและนี่คือเราก็มาอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่มาหุบป่าตาดเป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะที่นี่ค่ะไบค์แคมป์ค่ะเขาก็จะมีทั้งบ้านพักนะคะแล้วก็ เป็นคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในเลยค่ะ นี่ ซึ่งนี่คือบริเวณด้านในของเขานะ คือจุดแต่ละจุดแล้วตรงเนี้ย เขาทำเป็นแบบ สวนดอกไม้เลยนะ คือเขาแบบยอมที่จะเสียพื้นที่อะเพื่อที่จะเอาบรรยากาศอะของที่นี่เขาอะดูดิตรงนี้คือตรงกลาง บริเวณตรงกลางก็ทำเป็นสวนดอกไม้นะด้านข้างก็จะเป็นที่เขาแบบ อันนี้คือ จอดรถโชว์ bike camp bicycle เนาะแต่ก็ต้องจักรยานโชว์ ที่พักนักปั่น <laughs> ที่พักนักปั่นดูจักรยานนี้ ล้อเล็กล้อใหญ่ <laughs> มีบ้านพัก ทำเหมือนวงล้อจักรยานแต่ว่าเขาก็ apply จากล้อจักรยานนะไอ้ตรงเนี้ยเหมือนตัวจักรยานเนี่ยเขาเอาหลอดไฟ apply ใส่เข้าไปเนาะ ไอ้ตรงนั้นนะเขาก็ตรงนั้นที่เป็นโซ่อะ ที่ใส่โซ่อะ ดูดิโคมไฟตรงโคมไฟก็เป็นล้อจักรยาน มันคือ bike camp อะเนาะคือ ทุกจุดอะเขาต้องเป็นแบบของเหมือนวงล้อของจักรยานเพื่อจะตกแต่งเข้ามา ค่ะสังเกตนะคะ ทุกอย่าง ตรงบริเวณที่เขาเน้นอะมันจะเป็นพวก ตรงโคมไฟเห็นไหมก็จะเป็น เขาเรียกกงจักรจักรยานป่ะหรือว่าตรงวงล้อ ที่ใส่โซ่อะ ที่ใส่โซ่อะ จักรยานอะ เขาเรียกตรงแต่งเหมือนมีเฉพาะหลังนี้นะ
เขาตกแต่งการหลังไม่เหมือนกันคอนเซ็ปต์ต่าง
ไม่แต่ที่มีจักรยานมีสังเกตเห็นแค่ตรงเนี้ยหลังนี้ นี่
ที่
ซึ่งบรรยากาศก็คือโอบล้อม ด้วยภูเขาอะเนาะ นี่ก็จะเป็นบ้านเห็นป่ะสังเกตไหมว่าไม่มีมีแค่หลังนั้นหลังเดียว ที่เป็นจักรยาน นั่นจักรยาน อันนี้ก็จะอีกมุมหนึ่ง นี่มุมคาเฟ่ เป็นบ้านพักอันนี้มุมคาเฟ่นี่ ต้นหูกวาง นี่คาเฟ่นี่คาเฟ่ของเขา บรรยากาศน่านั่งมากเลย นี่บรรยากาศคาเฟ่นะ ค่ะและนี่คือเป็นบริเวณคาเฟ่ของที่นี่เขานะคือ bike camp นะซึ่งตกแต่งดูดิ นี่ จักรยาน
หนึ่งสองสามปอตาไปแคมป์
นี่ ข้างในที่นั่งอุ้ยสวยมาก เฮ้ยจักรยานนี่สวยมาก แล้วตรงนี้คือจักรนะ จักรอะ apply มานี่เนี่ยข้างในบนข้างในนี้คือแบบ สวยอันนี้คือนี่ เก้าอี้ที่ตัดผมโบราณของโบราณอะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นดูดิ ห้องนี้สวยมากๆสวยมากๆ สวยมากแล้วห้องนู้นก็สวยนะ ดูดิ เปียโน เดี๋ยวดิ ติดเพลงปะ จักรยานทั้งหมดเลย ดูข้างนอกจักรยาน นี่ก็ข้างนอกคือจักรยาน จักรยาน เก็บเมื่อชอบห้องนั้นอะห้องเมื่อกี้ ชอบห้องที่เราออกมาเพิ่งออกมาเมื่อกี้สวย
ลิเวอร์พูล
<laughs> บริเวณคาเฟ่เขานี่คือบรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ นี่ ดูดิต้นหูกวางนี่แบบสวยมาก กิ่งแตกออกมาได้สวยมากเลยอะ นั่งชิงช้าแบบจริงๆอะ เนี่ยอันนี้ที่
ที่ฝั่ง
ปั่นน้ำแข็ง ที่ปั่นน้ำแข็ง
ข้างหลัง
<laughs> เป็นฟิลอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เขาเอามันคืออะไร
นั่ง จักรยาน
เหรอ แล้ววันนั้นอะ ที่แบบใจแบบ ไม่ใช่อ่ะมันเหมือนที่แบบเขาจัดบุฟเฟ่อะ บุฟเฟ่อาหารค่ะที่นี่นะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำเลยค่ะที่ใครผ่านไปผ่านมาที่หุบป่าตาดนะคะที่นี่ค่ะไบค์แคมป์ค่ะ เขาบอกว่าจัดได้แบบนี่ถ้าใครชอบแบบมา เช็คอินคาเฟ่นะคะอย่าลืมแวะมาที่นี่ค่ะไบค์แคมป์ค่ะ ที่หุบป่าตาดค่ะ
เขาปูนเนาะ แบบตรงเนี้ยเตี้ยๆ
ค่ะและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอีกคาเฟ่หนึ่งเลยนะคะที่นี่ซึ่งวิวด้านหลังเรานู่นเห็นไหมคะ นี่ จบ ตกภาษาอังกฤษนะ <laughs> ตรงนี้คือที่นี่เรียกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ วันนี้มาคือมาเราอิ่มคาเฟ่เลยนะมากินแบบสั่งแบบ กาแฟ เยอะเลยเดี๋ยวเข้าไปสั่งข้างในกัน คิว ปิดเอามีคนอยู่ข้างหลังอยู่ ขอดูเมนูก่อนค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง สมูทตี้ก็มีใช่ไหมคะ แต่ มัคเคียโต้ปั่น แล้วก็ ค่ะตอนนี้เราก็รอกาแฟอยู่นะคะนี่อันนี้คือวิว ของที่นี่นี่เห็นไหมคะ สวยมาก เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งเลยนะที่บอกว่า วิวได้แบบสวยจริงๆอ่ะดูดิค่ะตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาแล้วนะคะแล้วก็มาหาที่นั่งรับลมอากาศร้อน <laughs> รับลมข้างนอกกัน อร่อยดี <laughs> อร่อย กิน2แก้วเลย อร่อย ได้โกโก้กับคาราเมล เราจะไปนั่งนู้นนะ ค่ะ และนี่คือเป็นอีกคาเฟ่หนึ่งเลยค่ะที่แนะนำนะคะที่นี่ค่ะ ตรงบริเวณหุบป่าตาดนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยค่ะ ที่นี่ค่ะ My Merchant My Merchant นะคะคาเฟ่ My Merchant บรรยากาศเขาแบบดีเลยนะ ด้านหลัง ถ้าตอนเย็นนี่จะสวยมากเลยนะ แต่ตอนนี้เรามาตอนบ่ายอะแดดมันร้อน อร่อยด้วยเนี่ย ราคาไม่แพงด้วยนะ นี่คือเส้นทางระหว่างที่เราขับรถกันมาเพลินๆนะ หลังจากตรงอะไรนะเมื่อกี้
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเราขับมาเรื่อยๆเราก็มาเจอนี่ภูเขาหินปูนที่แบบสวยเหมือนกันนะ อีกมุมหนึ่ง บริเวณเนี้ย
จุดสกัดเขาปลา
ไม่ใช่ จุดสกัด
ห้ามล่าสัตว์
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ถ้ำประทุนถ้ำเขาประทุน ค่ะ และนี่คือเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่แนะนำสำหรับสายแคมปิ้งนะ แต่เขาก็มีบ้านพักด้วยนะที่นี่ค่ะ ตองสอง Mountain Camp ค่ะ ที่หุบป่าตาดค่ะ บรรยากาศก็ โอบล้อมไปด้วย ภูเขาหินปูน ซ้ายขวานะคะ นี่เป็นบ้านพัก ไป เราไป ที่พักของเรา ที่พักของเรา
นี่เรามาถึงบ้านภูผาจุดลานกางเต็นท์ของเราดูใกล้ห้องน้ำหน่อย
ค่ะและนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ค่ะ บ้านภูผา ซึ่งตรงนี้ก็คือหุบป่าตาดนะคะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะ บ้านภูผาเนี่ยคือลานกางเต็นท์เขาบอกว่ากว้างมากเลยนะ คือแบบเป็นหลายไร่เลยแหละ ที่นี่อะค่ะ สถานที่สวยงามค่ะโอบล้อมไปด้วยภูเขา นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ นี่บ้านภูผา วันนี้คนแบบมาเยอะมากเลยนะ ดูดิเต็นท์ที่แบบว่า เยอะมาก
ทริปนี้นะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีลานกางเต็นท์แล้วก็คาเฟ่ที่ถูกใจให้ไปสัมผัสกันนะคะ ที่หุบป่าตาดค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยค่ะ ก็ท้ายนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ที่ Drive a life by PK ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย